รอบนี้ ตรงเดิมใช่ไหม อ้าว
อย่าแก้พี่
เดิมต้องมาต้องลบเลย
ลบเลยลบลบเลยลบไปเลย
ผมไปยิ้ม
มาครับทุกคน มาเริ่ม
ที่นี่นะที่นี่นะ
ขวาแล้วก็สเก็ต
ผมไปถึงไม่รู้
กดคลิกขวา แล้วสเก็ตสเก็ตนี่
แล้วก็
สเก็ตสอง
เฮ้ยแล้วก็
แล้วก็ เออสี่เหลี่ยม
อ่า
สร้างหมดเลย เฮ้ยโอ้ช่วยหน่อยเร็ว
ตั้งค่าเท่าไหร่
ไม่ใช่มันดูในคลิปจริงเหรอ เมื่อกี้กูนั่งดู
นี่มันละเอียดมากเลยนะ
เออ
กูยังทำได้เลย มัน
ไม่ก็บอกก็ดูแล้วบอกผมด้วย
ระดับเรียนวิศวะ
หย่อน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 
เอาเหลือ วิศวะแล้วผม ก็ผ่านไปได้
ร้อยร้อย
เมื่อกี้มีคนสอนมีนะมีคน ไม่กระจายความรู้ นี่ก็หนึ่งร้อยใช่ไหม ไม่ไม่ก็จำได้อยู่
ป้าป้าป้า ป้าป้าอยู่นะ
เขาทำไม่ได้ที่เหรอ ทำไม่ได้ที่เหรอ
เนี่ยแม่แม่คนคนไหม
ป้าต้องขอลูกเรา
อ่า
แน่นอน จะเจ๊จะเจ๊
เอาพี่ไปเรียนในโปรเจกต์
ตรงนี้
หนึ่งร้อย
เนี่ย แม่
ต้องเดี๋ยว
มีมาดูอยู่ดิ
ใช่
แล้วมันจะมาลงโน้ตว่าอะไรไม่เอาอะไรแล้วอะไร
เออ
โชว์ สเก็ตสอง มาร์คมาร์คสเก็ตสองแล้วก็อะไรต่อ
กินแล้ว กิน
เอาวงกลม เอาวงกลมมา
ตุ้มตั้งไว้นี่เลยได้ไหมจะไม่ต้องเดี๋ยว
ไม่เอา
ว่าเรากูจากไหนนะ
ตั้งไว้ดีเลย
จะเอาไปหาอะไร
ไม่แล้วผมว่าไปอ้าเป้าไปมันนอนนี่อะไรวะ
เออผมมาบูชานอนนี่วะ
เดี๋ยวอาบน้ำไว้ยังไงเอาน้ำมา
คืนนี้คืนนี้ก็นำเล่นเกมกันขึ้น
เออ
ไป
ไอ้นี่คุยเอ๋ก็เย็น
โอ้พี่ผมทำอยู่ โดมดูได้มาแต่ไหนวะ
เจ็ดสิบเจ็ด
เอาเอา นี่อัดเชือกอยู่ไหมบอส
อันเลย
เอา
อ่าลุก
เร่ง
เออวีตายเลยหยุดเมม
จนหนุ่มดีที่
กูว่าจะมีอย่างโก้
ออกมากี่กันเป็นดีเก้า เสียไปยังไง ตัวจับมันนุ่มมันเทียบ
มามาแต่ยาดีเยอะ
เออแจ๊บดีเดิมนี่
แต่จ้าผมจองนี่
ผมจองตรงนี้
ที่ผมรับ
เด็กใหญ่ดีเด้อ ผมจองตรงนี้
อย่าลงอย่าลงต้องไป
ช่วยผมก่อนทุบได้ช่วยก่อนได้ ช่วยดีดิ
ไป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 
ได้ได้ได้ว่า
อย่าอย่าอย่า
ไอ้หนังว่าไอ้หนังว่าไอ้หนัง
เออผมมาแต่เช้าผมมาได้เดี๋ยวผมก็ขอเลย
เออว่ะ
เราเจ้าเราเจ้าเราเจ้า
ไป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 
เราเจ้ามามาได้
แล้วผมอ่ะปีนี้
ปล่อยไอ้ตรงนี้
ไป
ยกยกยก
โดนทิ้งหมดแล้วผมไม่มีใครสอนเมฆก็มีคนสอน
นี่เอา
ผมยังไม่มีเลย
หมด
ไม่เกี่ยว
อ้าวไม่เกี่ยวเบื่อ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ผมก็ยังไม่มีใคร เอาแต่ข้ามผมก็ไม่มีใครสอน
ไม่ยาวไม่ยาวไม่ยาว
ผมก็หนังคนเดียวตัวคนเดียว
มาแล้ว
อ้าวเดี๋ยวก็ยาวไปโอ้ย
เฮ้ยเรือเจ้าเลย
ได้เรือได้เรือ
เราไป
เดี๋ยวทำไม
เหมือนเด็กอนุบาลตอนเรามาเป็นตอน
ทำยังไงอ่ะ
ต้นมันไม่ทำอีกแบบ ทำไมอ่ะแบบมันแบบมันมันไม่ต้องทำแบบนี้เลย
ก็เอ้ย
ทำไม ย้อนย้อนย้อนกลับไปมาเด็กเด็กทำไม
เฮ้ยลามเลยเพื่อน
มันต้องไปได้นี่อ่ะ
อย่าเพิ่ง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 
อันนี้ อันนี้ครับ เรื่องมาเรา ทำแบบนี้นะ เรื่องมาตรงนี้นะ
ทำแล้วดูอ่ะ
เดี๋ยวเรื่องก็ก็ไออลูมิเนียม เดี๋ยวเรื่องก็ไอ้นี้นะ
จะไปแล้วเบื่อ
นี่ เดี๋ยวเรื่องก็อันนี้นะ นี่เดี๋ยวเรื่องก็อันนี้ยังไงมือเลย
หนึ่งได้ไหมทำยัง
นี่
สับกี่ด้าน
นี่อันนี้
ไม่มีค่ะ
นะเลย
รอบเลยไหมหรือว่าแค่สองด้านเหมือนกัน
ร
รอบไม่ได้อะอันนี้จะทำรอบ
เออ
รอบไม่แล้วกูจะไปศูนย์จุดห้ารอบมันตัดไม่ได้
เจ๊กเลย ตอนนู้นเจ๊กเจ๊ว่ะ
ไม่เช็ค ไม่เรียนเรียนแค่พี่กุ้งรักพี่กุ้ง
ไม่เรียนเนี่ยใช่ไหม
แต่นั้นมันเนี่ยขายไม่ได้ ได้ใช่แต่เนี่ย
เจ๊ก เดี๋ยวต้องไอ้นี่ว่า
โอ้เดี๋ยวก็อ้วนไป
ว่าควรไหม
ได้ไหม
ไม่ได้ไงว่าควรไหม
ไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้มัน
ห้าไม่
ตรงนี้นะ
ต้องกาวไปถึงเรา
สองก็ไปถึงห้าเป็นไงดีมากตรงนี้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 อยู่นะ
ถ้าถ้ายังไงดูแบบดูดูในไลน์ของทันอ่ะ มันในในคลิปของเผื่อนมันประมาณแปดนาที
ตรงนี้
แต่ว่ามันละเอียด
นี่นะ
ที่ก่อนนะขอโทษขอโทษก่อนนะ ขอโทษที่วันที่ในวงกันนะ แล้วก็ไปเอาเมาเลมอนนี่
เออ เออ นะ เดี๋ยวจะอย่างนี้ ทำไมอ่ะ
ได้ไหมห้อง
ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คอมก็รู้คนก็รู้คอม
รู้อย่างว่าควรไหม
ไม่มี มีน้อยแต่ไม่ไม่กว่าเลยนะ มีน้อยแต่ไม่กว่า สี่ร้อยลึก
ไม่ได้ตรงนี้หน่อย ได้ที่ว่าควรไหม
ไม่
แล้วก็เดี๋ยวเผื่อนเข้าไปดูในห้องทันกันเลยต่อไปเผื่อมันจะ
จำไม่ต้องตันเลย จำไหมจำไม่ต้องตัน
เอาได้ไหม
ยัง
อ๋อนี่เขตเขตเขตเปลี่ยนคาอ๋อเขตทำให้อุณหภูมิมันลดใช่ไหม
อืม
อ๋อนี่ ผมอยากว่า
อันนี้การอะไร
ลองลองเปิดดูคลิปหน่อย
โอเค
ครับ
ตรงนี้
ได้ไหม นี่ก็ไปอ๋อนี่
แปดสิบเอ็ด
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเอ็ดได้ไหมวะ ได้ไหมแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดได้ไหม มึงมึงตัดตรงนี้ออกไหมนิดนึง ไอ้เหี้ย
ไม่ครับตอนนี้ก่อนไหม
ไม่ไหวแล้ว
ต้องตัดอีกไงตัดอย่างเงี้ยวะ
จำได้ไหม
ไม่อยู่
นี่ไหม
ขาหมดเลย
ไอ้
มันเหนื่อยจะแย่แล้ว แล้วพรุ่งนี้ถึงสองทุ่ม
ประยุทธ์
นอกเมีย
มันเหนื่อยจะแย่
อยู่ได้ไหม
ไม่มั่นใจว่ะถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้แล้ว
อยากตัดไม่ตัด
หนังต่ำไม่ละหนังต่ำก็
เลาะแม่งให้หมดเลยเลาะเลาะ
แค่ไหนเนี่ย
ฮะ
แค่ไหน
แผ่นหน้าตรงหลังวงกลมอ่ะข้างวงกลมอ่ะอันนี้มันได้แปดสิบเอ็ดอ่ะ ส่งได้ไม่แปดสิบเอ็ดอ่ะ
ไม่น่าได้
เออเนี่ยเราจะเลาะข้างหน้า
แล้วเดี๋ยวของวันเดียว
ใช่เลาะเลาะเดียวเลาะเป็น L เลาะ L เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนมันไม่เปลี่ยนนะอืมอันนี้มันสั้น
ทันทันกลับแล้ว
มันจะกินสเตอร์
ชิบหายแล้ว ลง ลงลงนี่ของ
เลือกยังไงเดี๋ยว
เออทำไม่เป็นมึง
เหลือกันเนี่ย
พื้นผิวอะไรยังไง
เนี่ยเหรอ
ไม่ได้เหรอห้ามเลาะเหรอ ชิบหายแล้วกูตัดสองมิลเนี่ย แก้ตรงไหนวะ
นำ
ตามมันคิดดูเลย
หนึ่งสองสาม
ได้แล้วเหรอ
อย่าเพิ่งน้องอย่าเพิ่งดีใจเกินอย่า เดี๋ยวมันจะ หายไป
เมืองไอ้เมฆนี่ผม
ทำไม
รอบเดียวไม่ได้เลยเหรอ
ได้เหรอ ฮะ ผมได้แปดสิบเอ็ดนะ
ผมลงกี่รอบแล้วพี่ ไม่ได้
ส่งแม่งเลย โอ้โห
เร็วเร็วเร็ว เด็กไป
โอเคส่งแล้ว
คนการวนคนการวน
กูส่งแล้ว
หายไปกลายภพแล้ว
แปดสิบเอ็ดนี่แหละ
อะไร
หยุดโยนกันเองเดี๋ยวพี่น้อง
อะไรอะไร
เอ้ยเมื่อกี้มันไล่ไล่ไปเป็นอันอื่นนะ มันต้องเป็น normal
ฮะ เออ กูเกินเหนียวด้วยเหรอ
เร็วเร็วอันนั้นได้น้องคน
หยุดแล้วปรับไปสามเนี่ย
รันนั่น
อ้าว
เอ้ยไม่เกิน
ได้แล้ว
ไม่สวย